สวัสดีครับเพื่อนๆมือใหม่หัดขับทุกคนนะครับในคลิปนี้ครูป๊อกจะมาอธิบายในเรื่องของการที่มือใหม่นะครับเลี้ยวรถออกไปนะไม่ว่าจะเลี้ยวออกไปตามทางแยกทางด้านซ้ายหรือทางขวานะครับถ้ามือใหม่รู้จังหวะนะครับในการคืนพวงมาลัยนะให้พวงมาลัยคืนกลับมาเองได้นะครับทำไมพวงมาลัยถึงคืนกลับมาเองได้นะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับในระบบที่เขาออกแบบมาในเรื่องของการบังคับเลี้ยวนะครับเขาจะออกแบบมาให้พวงมาลัยนะครับคืนกลับมาเองนะไม่ว่ารถคันนั้นจะเป็นรถ ที่เป็นพวงมาลัยธรรมดาก็ตามนะครับแต่ปัจจุบันนี้ส่วนมากแล้วเกือบจะทั้งหมดเลยนะจะเป็นพวงมาลัย power นะครับ เวลาเลี้ยวรถออกไปนะครับถ้าเราเลี้ยวรถออกไปโดยที่ใช้ความเร็วในการเลี้ยวออกไปสักนิดหน่อยนะครับพวงมาลัยจะคืนกลับมาเองได้นะเพราะอย่างที่ครูป๊อกบอกว่าระบบบังคับเลี้ยวน่ะเขาทำออกแบบมาให้พวงมาลัยคืนกลับมาเองนะเพียงแต่ว่าพวงมาลัยจะคืนกลับมาเองได้มากหรือได้น้อยอยู่ที่ความเร็วของรถในการเลี้ยวออกไปนะถ้ารถมีความเร็วมากสักหน่อยหนึ่งนะครับพวงมาลัยก็จะคืนกลับมาเยอะนะครับหรืออาจจะคืนมาครบเลยก็ได้โดยที่เราไม่ต้องสาวกลับนะแต่ถ้า รถไหลออกไปนะครับขณะที่เลี้ยวนะครับไหลออกไปแบบช้าสักหน่อยหนึ่งนะครับพวงมาลัยไม่ครบนะครับจังหวะนั้นเราจะต้อง สาวพวงมาลัยกลับเพื่อที่จะช่วยให้พวงมาลัยกลับมาตรงนะครับตอนนี้ครูป๊อกจะเลี้ยวขวานะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะจังหวะนี้นะครับครูป๊อกหมุนพวงมาลัยนะถ้าเห็นปลอดภัยแล้วกดคันเร่งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูที่พวงมาลัยนะครับเนี่ยพวงมาลัยจะคืนกลับมาเองนะครับเห็นไหมเนี่ยช่วยแค่นิดหน่อยเองนะครับนี่ครูป๊อกต้องเร่งส่งออกไปนะครับเพื่อที่จะให้มีความเร็วออกไปในขณะเลี้ยวนะครับแต่ว่าเวลาเลี้ยวนะครับ แล้วก็ จะเร่งคันเร่งออกไปนะต้องเห็นว่าปลอดภัยเท่านั้นนะครับถ้ายังไม่ปลอดภัยไม่ให้เร่งคันเร่งนะครับปล่อยให้รถไหลนะครับพวงมาลัยจะคืนกลับมาน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับเราต้องช่วยนะ ต้องปลอดภัยเท่านั้นนะครับถึงจะกดคันเร่งได้ตอนนี้ครูป๊อกหมุนพวงมาลัยแล้วนะเห็นว่าปลอดภัยนะครับกดคันเร่งนะครับเพื่อนๆมือใหม่ดูพวงมาลัยนะครับ เห็นไหมคืนกลับมานะครับเกือบครบเลยนะช่วยนิดนึงนะครับเนี่ยแหละครับการที่พวงมาลัยคืนกลับมาเองก็เกิดจากการที่เราเลี้ยวออกไปเร็วสักนิดนึงนะครับโดยการใช้คันเร่งนะครับแต่ก่อนที่จะเลี้ยวนะครับ ทุกคนเลยนะครับที่เป็นมือใหม่นะก่อนที่จะเลี้ยวรถต้องช้าไว้มากๆเลยนะครับปลอดภัยแล้วถึงจะเร่งคันเร่งได้นะเดี๋ยวข้างหน้าครูป๊อกจะเลี้ยวขวาใหม่นะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะ กดเบรกให้ช้าลงนะครับ โอเคจะเลี้ยวขวามองกระจกขวานะครับเลี้ยวขวาหน้ารถออกไปครึ่งของถนนนะครับ อันนี้ครูป๊อกหมุนนะครับพอหมุนพวงมาลัยประมาณรอบนึงนะครับโดยประมาณไม่พอก็เติมได้นะครับเห็นว่าปลอดภัยเร่งคันเร่งนะครับพวงมาลัยจะคืนกลับมาเองนะโอเค นะครับเดี๋ยวครูป๊อกจะอธิบายเปรียบเทียบนะครับเสริมให้อีกนิดนึงนะครับ ก็คือในเรื่องของแรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยงคืออะไรครับแรงเหวี่ยงก็คือจังหวะที่ใครก็ได้นะครับที่เลี้ยวรถแบบเร็วๆนะ เวลาเลี้ยวออกไปเร็วๆเนี่ยตัวเราเนี่ยจะเอนไปทางซ้ายหรือเอนไปทางขวานะครับนั่นเกิดจากการที่คนนั้นเลี้ยวรถเร็วๆนะครับและคนที่นั่งมาด้วยนะครับตัวเขาจะเอนไปเอนมานะครับนั่นแหละคือแรงเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆมือใหม่ลองศึกษาวิธีนี้ดูนะครับแล้วก็นำไปใช้นะแต่ถ้ายังไม่คล่องจริงๆนะครับยังไม่ชำนาญจริงๆในเรื่องของการหมุนพวงมาลัยนะครูป๊อกแนะนำว่าให้มือเราเนี่ยสาวไปแล้วสาวกลับก่อนนะครับถ้าเราจับจุดได้นะครับเราถึงจะทำวิธีนี้นะถ้าใครยังไม่คล่องอย่าไปทำนะครับอาจจะเกิดอันตรายก็ได้นะครับในขณะเลี้ยวนะวิธีนะตอนนี้ครูป๊อกสมมตินะเลี้ยวแบบช้าๆนะครับช้ามากๆเลยนะดูพวงมาลัยนะครับช้ามากๆเลยนะเดี๋ยวตอนนี้ครูป๊อกไม่ได้เร่งนะเห็นไหมพวงมาลัยก็คืนเห็นไหมครับพวงมาลัยก็คืนนะแต่คืนมาช้านะครับสรุปว่าพวงมาลัยเนี่ยคืนมาให้เองหมดเลยไม่ว่าจะเลี้ยวแบบเร็วหรือเลี้ยวแบบช้านะครับถ้าเลี้ยวช้าพวงมาลัยก็คืนช้าอันนั้นมือเราจะต้อง ช่วยสาวพวงมาลัยกลับมาเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยวรถแบบเร็วๆพวงมาลัยก็จะคืนกลับมาเร็วนะครับอาจจะคืนมาเกือบครบเลยอันนั้นเราก็ช่วยแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะโอเคนะครับเดี๋ยวครูป๊อกจะเลี้ยวขวาข้างหน้าใหม่นะเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับก่อนจะเลี้ยวกดเบรกให้ช้าลงนะมองกระจกขวานะครับโอเคนะตอนนี้ครูป๊อกหมุนพวงมาลัยนะครับประมาณรอบนึงก่อนนะเห็นว่าปลอดภัยกดคันเร่งนะครับดูพวงมาลัยนะอันนี้กดคันเร่งนะครับ นะ นี่คืนมาเห็นไหมครับเกือบครบเลยนะครับนิดเดียวเองเหลืออีกนิดเดียวครบเลยเนี่ยช่วยแค่นิดเดียวเท่านั้นตอนนี้ครูป๊อกจะ เลี้ยวขวานะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับกดเบรกให้ช้าลงนะก่อนจะเลี้ยวรถนะครับรถต้องช้ามากๆนะครับมองกระจกขวานะครับให้หน้ารถออกไปประมาณของพื้นถนนนะครับหมุนพวงมาลัยประมาณ1รอบก่อนนะถ้าไม่พอก็หมุนเพิ่มนะครับเห็นว่าปลอดภัยกดคันเร่งนะพอกดเสร็จยกมือออกมานะครับเห็นไหมพวงมาลัยจะคืนกลับมาครับพวงมาลัยจะคืนกลับมาเกือบครบเลยนะครับครั้งหน้าครูป๊อกจะเลี้ยวซ้ายนะครับก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้นนะ กดเบรกให้ช้าลงนะครับมองกระจกซ้ายนะครับ ก่อนจะเลี้ยวรถต้องช้ามากๆเลยนะครับจะออกไปเร็วไม่ได้นะครับอันตรายนะครับเพราะว่า ในบางซอยนะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นเสาบ้านกำแพงบ้านทางขวามือก็จะเป็นเสาบ้านกำแพงบ้านนะครับก็จะบังสายตาเรานะครับเวลาเลี้ยวไปต้องช้าๆนะ โอเคนะครับมองขวามองซ้ายไม่มีเสียงแตกไม่มีใครมานะครับพอหน้ารถแหลมไปนิดนึงนะครับหมุนพวงมาลัยนะ มองขวาซ้ายอีกทีนะครับตำแหน่งของมือจะอยู่ตรงไหนก่อนก็ได้นะครูป๊อกไม่เน้นในเรื่องของตำแหน่งของมือเลยนะขอเน้นมองหน้ารถให้เข้ามาในเลนปลอดภัยนะครับตอนนี้ครูป๊อกเร่งนะ เห็นไหมจังหวะนี้ ก็พวงมาลัยก็คืนช้าเหมือนกันข้างหน้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ มองกระจกซ้ายนะหน้ารถแหลมก่อนนะครับหมุนพวงมาลัยนะพอหมุนประมาณ1รอบนะครับเห็นว่าปลอดภัยกดคันเร่งเลยนะดูพวงมาลัยครูป๊อกนะ เห็นไหมครับนี่คืนมาเกือบครบเลยนะช่วยนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจกซ้ายนะครับ หมุน ปลอดภัยกดคันเร่งนะครับดูพวงมาลัยนะปึ๊บเห็นไหม นี่คืนมาเกือบครบเลยนะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมือใหม่นะครับถ้าพอที่จะ จับจุดตรงนี้ได้นะครับลองนำไปใช้ดูนะแต่ถ้าการเลี้ยว ของมือใหม่นะครับยังไม่คล่องนะก็ครูป๊อก แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปใช้วิธีการนี้นะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะถ้าจับจุดได้นะครับถึงจะนำวิธีนี้ไปใช้นะ